เขาใช้ร่างกายของเขาสอนเราโยม ก็ ทุกคนก็ต้องประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ดวงจิตดวงสุดท้าย ของเรา ก่อนที่เราจะละดวงจิตของเรา เขาใช้ร่างกายของเขาสอนเราเกิดขึ้น ตั้งอยู่ก็ต้องดับไป ทุกคนก็ต้องเจอ ทุกคนก็ต้องเจอ เพราะฉะนั้น เอาร่างกายของเขาเป็นธรรมะสอนใจเรา เราก็ต้องอยู่ให้ได้ เราอยู่กับปัจจุบัน อนาคตของเขาเราไม่ต้องไป นึกว่าเขาจะไปในทางไหน อย่างน้อยๆเขาก็มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อ รักษาศีลรักษาธรรมเพื่อ อบรม บ่มนิสัยบ่มจิตใจของเขาเอง แล้วก็มาสร้างกรรมดีไม่งั้นก็เกิดเป็นเทวดา ขึ้นอยู่ที่ดวงจิตดวงสุดท้ายของเขา ทำไมหลวงตาพระอาจารย์ถึงเปิดธรรมะให้เขาฟัง ปฏิจจสมุปบาทคือเป็นคำสั่งสอนออกจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดวงจิตดวงสุดท้ายของเขา เขากำลังจะ ละจากจิตของเขา เขาได้น้อมจิตยึดในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า ดีไม่ดีดวงจิตดวงนั้นสามารถตัดภพตัดชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ตาม ดวงจิตดวงสุดท้ายสำคัญมากๆมันจะเท่ากันหมดเลย เราไม่ใช่ว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเวลาเราตายดวงจิตของเราจะสูงส่งไม่ใช่ ดวงจิตดวงสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ก็เท่ากัน เท่ากันขึ้นอยู่ที่ว่าดวงจิตของคุณโยม ดวงจิตของเขาจะยึดติดในส่วนดีหรือว่าส่วนไม่ดี ดวงจิตสุดท้ายของเขาได้ฟัง พระ เทศนาธรรมได้ฟังหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาไปสู่ ที่ดีของเขาแน่นอน เราไม่ต้องทำบุญอะไรให้เขาอีกเลย ก็ได้ เราไม่ต้อง ไปถวายสังฆทานเราไม่ต้องไป ทำบุญตักบาตรทำอะไรให้เขาอีกเลยก็ได้เพราะว่าดวงจิตของเขา ยึดในสิ่งที่ดีแล้วที่พระอาจารย์มอบให้เขา วาระสุดท้ายก็คือการฟังธรรมะเนี่ย โยมก็อย่าเพิ่งรีบนำร่างของเขาไปสลาย ให้โยมเปิด ธรรมะให้เขาฟัง ก่อนช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังหาที่ยึดติดอยู่หาที่ยึดเหนี่ยวอยู่